Honda กำลังกลับสู่สามัญอีกครั้ง โดยการพัฒนา CBR พัน Triple R รุ่นใหม่ ที่จะถอดปีก Winglet ออก แต่ไม่สูญเสียเรื่องอากาศพลศาสตร์ หลังจากที่ Honda เพิ่งอัปเดต CBR พัน Triple R รุ่นใหม่ ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ภายในงาน EICMA Show สองพันยี่สิบสาม ทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์และแฟริ่ง เดิมทีจะซ่อนปีกเอาไว้ด้านในแฟริ่ง แต่ได้ออกแบบใหม่นำเอา Winglet มาไว้ที่ด้านข้าง เหมือนกับค่ายอื่นๆ ซึ่งเป็นการสืบทอด ดี เอ็น เอ จากการแข่ง MotoGP การเปลี่ยนแปลงรูปร่างภายนอกของตัวรถ ส่งผลต่อเรื่องอากาศพลศาสตร์โดยตรง จึงทำให้ทีมเทคนิคของ Honda ได้ยื่นจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับการออกแบบแฟริ่งหน้า และแฟริ่งข้างของ Honda CBR พัน Triple R รุ่นใหม่ ให้มีประสิทธิภาพในเรื่องแอโรไดนามิกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แนวคิดเกี่ยวกับการถอดปีก Winglet ออก โดยไม่สูญเสียคุณสมบัติเรื่องแอโรไดนามิก ได้มีการออกแบบให้มีช่องรับอากาศสองช่อง ช่องที่แฟริ่งหน้า ให้อากาศไหลเข้ามาแล้วไปรวมที่ช่องลำเลียงอากาศ เพื่อให้อากาศไหลออกไปที่ด้านท้ายของตัวรถ ไม่เพียงแค่นั้น ในสิทธิบัตรยังบอกอีกด้วยว่า นอกจากจะไม่สูญเสียดาวฟอร์สแล้ว ยังสามารถลดแรงต้านได้อีกด้วย ดังนั้นประสิทธิภาพทั้งการขับขี่เวลาเร่งความเร็ว และเบรกจะดีขึ้น ยังสามารถปรับปรุงลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้อีกด้วย การออกแบบแฟริ่งใหม่ทำให้ตัวรถ Honda CBR พัน Triple R มีความกระทัดรัดและเรียวมากขึ้น แต่จะทำออกมาเร็วๆนี้หรือไม่ คงต้องรอติดตามข่าวกันอีกต่อไป ว่าผลจะเป็นไปตามที่บรรดาวิศวกรของ Honda คิดเอาไว้หรือไม่